พ่อประธานรักสุดใจ บทที่138 คุณชายจี้มีศัตรูหัวใจ ถ้าฉันบอกว่าใช่ พี่จะคิดว่าฉันเลวมากหรือเปล่า แต่ที่ฉันทำร้ายเธอน่ะ ฉันมีเหตุผลอยู่นะ เพราะว่าเธอเองก็เคยทำร้ายฉันก่อน ถังโยโย่หัวเราะ ไม่หรอก พี่เชื่อว่าเธอไม่มีทางไปทำร้ายเสี่ยโหนอย่างไม่มีเหตุผล ถังเสี่ยโหนยโสเกินไป แน่นอนว่าต้องขัดแย้งกับคนอื่นได้ง่าย อีกอย่างสถานการณ์ตอนที่เธออยู่บ้านตระกูลถัง พี่เองก็รู้ แต่พี่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เธอกับถังเสี่ยโหนจะทะเลาะกันได้รุนแรงถึงขั้นนี้ ลู่ซวนเฉินถอนใจเล็กน้อย เขาเป็นเพื่อนของทั้งสองคน แน่นอนว่าต้องลำบากใจ และรู้สึกเสียดายแทนพวกเธอ ที่ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องต้องถูกทำลายลงไป พี่ซวนเฉิน พวกเราไม่พูดเรื่องเธอแล้วได้ไหม กินข้าวกันเถอะ ถังโยโย่ไม่อยากจะพูดถึงชื่อถังเสี่ยโหนแล้วจริงๆ ลู่ซวนเฉินเองก็อยากให้บรรยากาศในมื้ออาหารดีกว่านี้สักหน่อย เขาจึงพยักหน้า โอเคไม่พูดแล้ว หลังจากนั้น หัวข้อสนทนาของทั้งสองคนก็อยู่ที่ชีวิตในโรงเรียนสมัยก่อน และเรื่องหน้าที่การงานในช่วงนี้ โยโย่ เธออยากให้พี่เป็นดาราไหม จู่ๆลู่ซวนเฉินก็ถามขึ้นมา ถังโยโย่เบิกตากว้างด้วยความประหลาดใจ เธอพิจารณาคนตรงหน้า ที่มีหน้าตาหล่อเหลา แถมยังให้ความรู้สึกสดชื่นก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา เมื่อก่อนฉันก็รู้สึกว่าพี่เหมาะที่จะเป็นดารานะ ไม่ใช่ว่าไปสอบเข้าสถาบันการแสดงหรือคะ แล้วทำไมถึงมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของถังเสี่ยโหนล่ะ ฉันก็คิดว่าต้องเป็นดาราไปแล้วแท้ๆ ลู่ซวนเฉินฝืนยิ้ม แม่พี่ไม่ให้พี่เป็นนักแสดงแต่เธอก็รู้จักพี่ดี พี่ชอบวงการบันเทิงที่แสนวุ่นวายนิสัยพี่เป็นแบบนี้แหละ ต่อมาถังเสี่ยหนรู้ว่าพี่ลำบากก็เลยเสนอให้พี่เป็นผู้จัดการของเธอแล้วพี่ก็ตกลง 5 ปีที่แล้วพี่ไม่ได้เข้าวงการงั้นทำไมตอนนี้ถึงอยากจะเข้าล่ะ ถังโยโย่ถามอย่างแปลกใจ พี่แค่รู้สึกว่า คนคนหนึ่งที่ละทิ้งได้แม้แต่ความฝันของตัวเองไม่กล้าเผชิญหน้า แบบนั้นเขาก็ไม่มีความกล้าที่จะไปทำอย่างอื่นแล้วล่ะ ลู่ซวนเฉินเองก็เพิ่งจะกระจ่างเมื่อครู่นี้ เขานั้นแตกต่างกับจี้เซียวฮานราวฟ้ากับดิน หากอยากจะทำให้ถังโยโย่ได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ เขาก็ต้องหาเงินให้มากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าเขาจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้ถังเสี่ยโหนมาหลายปี และมีเงินเก็บอยู่ไม่น้อยแต่เขาก็ต้องการเงินมากกว่านี้ อยากจะพิสูจน์อะไรอะไรอีกหน่อย อย่างน้อยในตอนที่ถังโยโย่จะเลือกความต่างระหว่างเขากับจี้เซียวฮาน ก็คงไม่มากขนาดนั้นแล้ว ถังโยโย่ได้ยินเขาพูดแบบนี้ ก็ยิ้มและให้กำลังใจเขา พี่ซวนเฉินถ้าพี่มีความฝันแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี พี่พูดถูกเท่าหากความฝันถูกฝังไปแล้ว มันก็ไร้ความหมาย พี่ยังหนุ่มยังแน่นอยากทำอะไรก็ทำเถอะ ยังไงซะฉันก็สนับสนุนพี่นะ จริงหรือ โยโย่เธอไม่คัดค้านที่พี่จะเป็นดาราหรือ หลังจากที่ลู่ซวนเฉินได้ฟัง เขาก็ดีใจมากและมีความกล้าที่จะลองทำมากขึ้น ฉันไม่มีทางคัดค้านอยู่แล้วล่ะ นี่มันเป็นความฝันของพี่นี่คะ เพียงแต่ฉันได้ยินมาว่าดารากว่าจะได้เกิดน่ายากมาก พี่ซวนเฉินพี่เองก็ต้องผ่านช่วงที่ยากลำบากเหมือนกันใช่หรือเปล่า ถังโยโย่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลแทนเขา ซวนเฉินหัวเราะ โยโย่เรื่องนี้เธอไม่ต้องกังวลแทนพี่หรอก จริงๆแล้วหลายปีมานี้ที่พี่อยู่ในวงการบันเทิงน่ะ ไม่ได้เหนื่อยฟรีหรอกนะ พี่มีสปอนเซอร์แล้วก็รู้จักคนเยอะแยะ อยากจะเข้าวงการน่ะก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อย ไม่รู้ว่าเธอจะติดตามพี่ในเน็ตหรือเปล่าที่จริงค่อนข้างมีชื่อเสียงเลยแหละ ถังโยโย่อึ้งไป จากนั้นเธอก็หัวเราะฝืดๆขึ้นมา ฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศนี่คะ เรื่องในประเทศน่ะฉันยังตามไม่ค่อยทันหรอก พี่ซวนเฉิน ในเมื่อพี่มีโอกาสที่เหมาะเจาะแบบนี้ งั้นพี่ก็ทำความฝันของพี่ให้เป็นจริงได้แล้วล่ะ โอเค พี่จะพยายาม ลู่ซวนเฉินเงยหน้าขึ้นมองในตาเปื้อนยิ้มของหญิงสาว ทำให้เขาเคลิ้มไปในชั่วขณะ เมื่อเขาตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างแล้ว เขาก็จะพยายามและอดทนอย่างมาก ในใจเขากำลังคิดว่า โยโย่ รอพี่ก่อน รอให้พี่ประสบความสำเร็จ แล้วจะสารภาพรักกับเธอ ถังโยโย่กลับไม่เข้าใจสายตาของลู่ซวนเฉินในตอนนั้น ว่ามันมีความมั่นคงและปลื้มปีติมากเพียงใด ขณะที่ทั้งสองนั่งกินข้าวอยู่ริมหน้าต่างพูดคุยพลางหัวเราะ ในมุมมุมหนึ่งมีคนกำลังถ่ายภาพพวกเขาอยู่ จี้เซียวฮานเมาค้างและกลับไปนอนบนโซฟาทั้งคืน ตอนนี้สติยังไม่กลับมาเต็มร้อย เขานั่งอยู่ในห้องรับรองของบริษัทอย่างเกียจคร้าน รู้สึกปวดหัวตุบๆ เมื่อวาน หลังจากที่รับสายจากแม่แล้วอารมณ์ของเขาก็แย่ลงถึงที่สุด มีเพียงเหล้าเบียร์เท่านั้นที่จะระงับความเจ็บปวดลงได้ เขาโทรเรียกมู่สือเย่กับลั่วเฮอหนิงไปดื่มด้วยกัน ระหว่างรอนั้นเขาก็ดื่มอยู่คนเดียวจนเมามาย เมื่อก่อนพอเมาแล้วเขาก็เปิดห้องที่โรงแรมนอนสักคืนได้เลย แต่เมื่อวานแม้เขาจะเมามากจนไม่รับรู้อะไร แต่ก็เน้นย้ำว่าต้องพาเขามาส่งที่บ้านให้ได้ เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมตนเองถึงต้องดึงดันที่จะกลับบ้านถึงขนาดนั้น อีกอย่างพอถึงบ้านก็ไม่กล้าขึ้นไปหาลูกทั้งสอง ก็เลยนอนอยู่บนโซฟาทั้งคืน จากนั้นตอนเช้า เวลา8 โมงกว่าๆ เขาก็ออกจากบ้าน เพราะกลัวลูกๆจะมาเห็นสภาพเมาจนสิ้นท่าของเขา ในตอนนี้ เขาขมวดคิ้วมั่นพลางดื่มเครื่องดื่มแก้เมาค้างหน่อยหนึ่งและพักผ่อน สติเขาก็กลับมาเกือบจะสมบูรณ์แล้ว ทันใดนั้นลู่ชิงก็เคาะประตูแล้วเข้ามา จากนั้นก็พูดขึ้นด้วยสีหน้าหนักใจนิดหน่อย คุณชาย คนของเราถ่ายรูปมาได้ครับไม่ทราบคุณชายอยากดูหรือเปล่า เอามา จี้เซียวฮานพูดเสียงเรียบ ลู่ชิงนำ iPad ขึ้นมาแล้วพูดขึ้นอย่างลังเล เป็นรูปคุณถังครับ สีหน้าของจี้เซียวฮานเคร่งเครียดขึ้น จ้องมองชายหญิงในรูปอย่างไม่ละสายตา พื้นหลังเป็นร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทั้งสองคนนั่งอยู่ริมหน้าต่าง ถังโยโย่ท่าทางเบิกบานใจมาก รอยยิ้มและท่าทางแบบนี้ดูยังไงก็เหมือนคนรักกัน ผู้ชายคนนี้อีกแล้ว จี้เซียวฮานเดือดสุดขีดแล้วพูดกับลู่ชิงทันที ไปสืบดูซิหมอนี่มันเป็นใครกันแน่ มีความสัมพันธ์ยังไงกับถังโยโย่ ผมไปสืบมาแล้วครับ เขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของถังเสี่ยหนชื่อลู่ซวนเฉิน เขาเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนของคุณถัง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะไม่ได้สนิทกันแล้ว แต่ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับ ลู่ชิงรู้นิสัยของคุณชายมาตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจึงเตรียมตัวมาอย่างดี ระหว่างชายหญิงมีมิตรภาพแบบบริสุทธิ์ใจได้ด้วยหรือไง จี้เซียวฮานยิ้มเยาะ ลู่ชิงเองก็ไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้ เขาทำได้เพียงฝืนยิ้มแล้วพูดว่า ผมเดาว่าลู่ซวนเฉินคนนี้อาจจะมีใจให้คุณถังครับ นั่นก็ไม่แน่ ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นผู้หญิงคนนี้เองที่ไปมีใจให้กับเขา เพราะเขาหล่อไม่ใช่หรือไง ดูจากในรูปถ่ายแล้ว ลู่ซวนเฉินเป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่นสดใสมาก รูปร่างหน้าตาก็ดี เหมาะกับการที่จะเกิดมาเป็นดาราเป็นสไตล์แบบที่กำลังนิยมในตอนนี้ ลู่ชิงยิ่งตอบไม่ได้หนักกว่าเดิม เมื่ออยู่ตรงหน้าของคุณชาย เขาจะไปยอมรับว่าผู้ชายคนอื่นหล่อได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้น ลู่ซวนเฉินคนนี้ ก็ได้อยู่ในลิสต์รายชื่อศัตรูหัวใจอันดับหนึ่งของคุณชายแล้วด้วย บทที่ 139 ห้ามยั่วโมโหเธอ ศัตรูหัวใจหรือ เมื่อลู่ชิงตระหนักได้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ เขาก็มองคุณชายของเขาอย่างประหลาดใจ หรือว่าคุณชายจะชอบคุณถังแล้วจริงๆ ปล่อยให้พวกเขาทำต่อไป ฉันเองก็อยากจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้อยากจะทำอะไรกันแน่ จี้เซียวฮานหดหู่ยิ่งกว่าเดิม เขามองรูปภาพซ้ำไปซ้ำมา พินิจภาพของถังโยโย่อีกครั้ง ท่าทางและบรรยากาศจากตัวเธอนั้น ดูเหมือนกับว่าเธอมีบทสนทนาที่มีความสุขมาก ผู้หญิงคนนี้พออยู่ต่อหน้าลู่ซวนเฉินก็เหมือนเด็กๆ ที่กำลังดีใจไม่มีเรื่องให้ต้องกังวล แต่พอมาอยู่ต่อหน้าเขา กลับเยือกเย็นราวกับไร้ซึ่งความรู้สึก แต่พูดจะทำอะไรก็แสนจะเย็นชา ปฏิบัติต่อกันได้แตกต่างแบบนี้ จะไม่ให้จี้เซียวฮานโกรธได้อย่างไร คุณชาย ผมจะไปแจ้งให้อีกฝ่ายทราบ ลู่ชิงไม่กล้าที่จะอยู่ต่อ กลัวจริงๆว่าคุณชายจะพาลใส่เขา ลู่ชิงเปิดประตูห้องทำงานของประธาน และกำลังจะออกไป ก็พบกับเงาคนที่คุ้นเคย คุณชายรอง คุณกลับมาแล้ว จี้เย่เจ๋อนั่นเอง เขาแต่งตัวธรรมดามากถ้าไม่ได้เกือบชนเขาตรงนี้ ก็เกรงว่าจะจำเขาไม่ได้ ดารานี้ปลอมตัวเก่งจริงๆ พี่ชายผมอยู่ไหม จี้เย่เจ๋อถามพลางยกแว่นดำขึ้นแล้วมองไปรอบๆ อยู่ครับ อยู่ข้างในครับ ลู่ชิงตอบยิ้มยิ้ม จี้เย่เจ๋อผลักประตูเข้าไปเห็นว่าในห้องทำงานไม่มีใคร ก็เปิดประตูห้องรับรอง แสงที่ลอดผ่านหน้าต่างเข้ามานั้นกระทบไปยังโซฟา ผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยสีหน้าบูดบึ้ง สายตาทอดมองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่รู้ว่าเขากำลังคิดถึงใครอยู่ มีอะไรอีก จี้เซียวฮานไม่ได้เงยหน้า เขานึกว่าเป็นลู่ชิงที่กลับเข้ามาเพื่อรายงานอะไรอีก จี้เย่เจ๋อถอดแว่นดำออกแล้วถามเสียงเรียบ พี่ อารมณ์ไม่ดีหรือ จี้เซียวฮานเมื่อได้ยินเสียงนั้นก็เงยหน้าขึ้นมอง แล้วก็เห็นน้องชายของตัวเองยืนอยู่ตรงนั้น ไม่เจอกัน2-3 เดือนเขาก็ยังคงมีออร่าของดารา หล่อสะกดสายตา จี้เซียวฮานยืนขึ้น ส่วนสูงของสองพี่น้องใกล้เคียงกันมาก แทบจะไม่มีใครเตี้ยไปกว่าใครสักเซนเดียว กลับมาได้สักทีนะ นึกว่าจะไปเที่ยวเล่นอยู่เมืองนอกจนลืมบ้านเกิดไปแล้ว จี้เซียวฮานยิ้มเยาะ จี้เย่เจ๋อพูดขึ้นเสียงเรียบ พี่อย่าโกรธไปเลย เรื่องของถังโยโย่นะผมจัดการให้แล้ว ผมไม่เพียงแค่ให้เธอได้กลับเข้าทำงาน แต่ยังให้เจ้านายของเธอใส่ใจเธอเป็นพิเศษ แล้วก็ยังเพิ่มเงินเดือนให้เธออีกด้วย คราวนี้เธอก็หาเหตุผลอะไรมาว่าผมไม่ได้แล้วสินะ นายรู้เรื่องของเด็กๆได้ไง จี้เซียวฮันนึกถึงเรื่องที่เขาเสนอความคิดเรื่องลูกขึ้นมา ก็หน้าบึ้งขึ้นทันที จี้เย่เจ๋อยักไหล่ แน่นอนว่าเห็นรูปพวกเขามาจากในเน็ตน่ะสิ พูดตามความจริงแล้ว ตอนนั้นผมตกใจมาก แล้วผมก็มีหนังที่ต้องถ่ายอยู่พอดี ในหนังนั่นผมมีลูกสองคน เพราะงั้นก็เลยตัดสินใจอยากให้เด็กสองคนนี้มาแสดงด้วย แต่ไม่คิดเลยว่า เพ้อ พวกเขาจะกลายเป็นหลานของผม พี่ว่านี่มันคือโชคชะตาหรือเปล่า เพ้อ ต่อไปฉันไม่อนุญาตให้นายคิดอะไรเรื่องพวกเขาอีก จี้เซียวฮานเตือนด้วยความโกรธ จี้เย่เจ๋อรู้ว่าเรื่องนี้ทำให้พี่ชายของเขาไม่สบายใจ เขาเองก็รู้สึกผิด ก็เลยยิ้มขึ้นอย่างอารมณ์ดี พี่ครับพี่วางใจเถอะ ตอนนี้ผมไม่กล้าแล้วมีคนอื่นอยากจะทำเรื่องนี้ ผมก็ปฏิเสธไปเลย ผมเคยเจอเสี่ยวหน่ายแล้ว เธอน่ารักมากๆทั้งร่าเริงทั้งน่าสนใจ พี่ชาย พี่นี่โชคดีจริงๆเลย ใช่แล้ว เด็กๆน่ารักมากจริงๆ ฉันไม่เคยคิดเลยว่า จู่ๆฟ้าจะประทานเด็กที่งดงามสองคนนี้มาให้ ความรู้สึกของคนเป็นพ่อ ยากที่นายจะเข้าใจมันแน่ๆ พอพูดถึงลูกของเขา จี้เซียวฮานก็อารมณ์แจ่มใสขึ้นมาทันที จี้เย่เจ๋อยิ้มอย่างอายๆเล็กน้อย ที่จริงนะ พี่ผมเกือบจะได้เข้าใจมันแล้วล่ะ ตอนที่ภาพของเด็กๆทั้งสองแพร่กระจายไปทั่วเน็ต ทุกคนพากันคิดว่าเป็นลูกที่ผมไปแอบมีไว้ ตอนนั้นผมก็เกือบคิดว่าเป็นลูกของผมแล้ว แต่พอคิดดูดีๆแล้ว ผมไม่มีทางมีลูกได้หรอก ถึงเมื่อก่อนผมจะเคยมีแฟน แต่พวกเธอก็ไม่มีทางท้องกับผมแน่ แต่ผมก็เคยคิดจริงๆนะ ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกของผม คิดไปเรื่อยน่า ตอนนี้นายเป็นอาของพวกเขานะ จี้เซียวฮานตัดบทสนทนาของเขาอย่างไร้ความรู้สึก จี้เย่เจ๋อกางมือออกแล้วพูดขึ้น เป็นอาของพวกเขาผมก็มีความสุขนะ แต่ว่าพี่กับถังโยโย่น่ะมี spark กันบ้างหรือเปล่า นายพูดถึงเธอทำไม จี้เซียวฮานสลดลง จากนั้นก็แสดงสีหน้าเย็นชาออกมา ผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีความพิเศษมากจริงๆ ขนาดเมื่อวานทั้งที่ก็รู้ชัดๆว่าเด็กๆเป็นลูกของพี่ ยังจะมาหลอกผมอีก พี่ว่าผมไม่โกรธได้หรือ เธอบอกผมตรงๆก็พอแล้วไม่ใช่หรือไง ยังจะมาทำเหมือนผมเป็นคนโง่อีก จี้เย่เจ๋อยังคงรู้สึกขายหน้า จี้เซียวฮานพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ นายเองก็รู้สึกหรือ ว่าเธอไม่เหมือนใคร งั้นสัญชาตญาณไม่เคยกลัวใครนี่ แต่ตอนนี้ฉันกลัวเธอซะแล้ว จี้เซียวฮานหัวเราะอย่างหงุดหงิด เธอเอาลูกสองคนมาขู่ฉัน ฉันจะไม่กลัวได้ยังไง พี่ก็มีสิทธิ์ในตัวลูกนะ พี่จะไปกลัวเธอทำไม จี้เย่เจ๋อยังคงรู้สึกไม่ชอบใจ เขาชอบพี่ชายแบบที่ไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมเสียมากกว่า นั่นก็เพราะว่านายยังไม่ได้เห็นถึงความสามารถของเด็กสองคนนั้นน่ะสิ เป็นเด็กน้อยที่น่ารักไร้เดียงสาโดยกำเนิด แต่ลูกชายน่ะ ร้ายอย่างกับอะไรดี ตอนอยู่บ้านนะไม่เคยเห็นหัวฉันเลย พอฉันอยู่ต่อหน้าถังโยโย่ก็ขายขี้หน้าเสียจนไม่เหลืออะไรแล้ว เขาไม่เกรงกลัวฉันบ้างเลย ช่างเถอะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว ออกจากห้องนี้ไป นายก็ห้ามไปพูดกับใครทั้งนั้น จี้เซียวฮานเมื่ออยู่ต่อหน้าน้องชายก็พูดความจริงออกไป ไม่อยากรักษาภาพพจน์อีกแล้ว จี้เย่เจ๋อประหลาดใจมาก นี่ใช่พี่ชายที่ยิ่งใหญ่คนเดิมของเขาอยู่หรือเปล่า ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ในโลกใบนี้จะมีคนที่เขากลัวอยู่ด้วย แถมยังเป็นผู้หญิงอีกต่างหาก บ้าชะมัด ถังโยโย่นี่เกินไปแล้วจริงๆ แม้แต่พี่ชายของเขาเธอก็ยังรังแกได้ เขาต้องสั่งสอนเธอสักหน่อยแล้ว แม่ได้โทรหานายบ้างหรือเปล่า จี้เซียวฮานถามขึ้นหลังจากที่เงียบไปครู่หนึ่ง บทที่140 ครอบครัวมารวมตัวกัน จี้เย่เจ๋อมีสีหน้าแข็งกระด้าง เวลาผ่านไปพักใหญ่จึงจะเอ่ยออกมา เธอไม่มีเบอร์มือถือผม เธอหาผมไม่เจอหรอก ผมไม่อยากได้ยินเสียงของเธอ เมื่อวานเธอโทรมาหาฉันแล้ว ให้ฉันไปหา บอกว่าคิดถึงพวกเรา จี้เซียวฮานเหยียดยิ้ม จี้เย่เจ๋อกลับแค่นเสียงเย็นชา แค่บอกคิดถึงเราก็จะไปเจองั้นหรือ ตอนนั้นพวกเราอยากให้เธออยู่ต่อแทบตาย แล้วทำไมเธอถึงยังจะไปอีกล่ะ พี่อย่าบอกผมนะว่าพี่จะให้อภัยเธอน่ะ ฉันไม่ได้ไปเจอเธอ และก็ไม่อยากเจอเหมือนกัน จี้เซียวฮานพูดเสียงเย็นชา ต่อไปนี้พี่ไม่ต้องบอกเรื่องเธอให้ผมฟังหรอกนะ ผมไม่อยากรับรู้ให้มันรำคาญใจ จี้เย่เจ๋อพูดออกมาอย่างเดือดดาล จี้เซียวฮานมองใบหน้าเดือดดาลของน้องชายแล้วก็หัวเราะออกมาเบาๆ ก่อนจะเดินไปตบไหล่เขา ได้ต่อไปฉันจะไม่พูดเรื่องนี้อีก คืนนี้ไปกินข้าวที่บ้านเราเถอะ นายยังไม่ได้เจอเสี่ยวรุ่ยเลยนะ ก็ได้ เดี๋ยวคืนนี้ผมไป จี้เย่เจ๋อพยักหน้า จริงๆเขาเองก็อยากจะเห็นหลานชายของตัวเองเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะน่ารักกว่าเสี่ยวไหนหรือเปล่า ทั้งเสี่ยโหนถูกลู่ซวนเฉินทำร้ายจิตใจอีกครั้ง ตอนที่เธอกลับมาถึงบ้าน สภาพของเธอก็ดูคล้ายจะถูกเมฆหมอกมืดครึ้มปกคลุมไปหมด2 วันมานี้เมืองซิ่วเจียนผู้เป็นมารดาเองก็กระวนกระวายใจเช่นเดียวกัน ครั้นเห็นสภาพดูไม่ได้ของลูกสาวแล้ว เธอก็ร้อนรนราวกับหนูติดจั่น เสี่ยโหน ลูกอย่าเพิ่งท้อแท้ไป แม่คิดวิธีออกแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ระหว่างที่กำลังวิตกกังวลอยู่ในบ้าน จู่ๆเมืองซิ่วเจียนก็นึกวิธีช่วยลูกสาวของตัวเองขึ้นมาได้ อีกทั้งดูท่าว่าจะได้ผลอีกด้วย ทั้งเสี่ยโหนไม่คิดว่ามารดายังจะสามารถช่วยเธอคิดหาวิธีได้ จึงเห็นความหวังขึ้นมาทันตา ก่อนจะถามเสียงร้อนรน แม่รีบพูดมาเถอะค่ะ ว่ามีวิธีอะไร ไปขอร้องถังโยโย่ เมืองซิ่วเจียนเอ่ยปาก ทั้งเสี่ยโหนได้ยินแล้วก็ทรุดตัวนั่งลงไปอีกครั้ง ก่อนจะหัวเราะเสียงเย็นชา ขอร้องมันงั้นหรือ ฆ่าหนูเลยดีกว่าไหม หนูไม่มีทางไปขอร้องมันหรอก ตอนนี้ดีไม่ดีมันอาจจะกำลังหัวเราะหนูอยู่ที่ไหนสักแห่งก็ได้ วิธีอะไรของแม่เนี่ย ไม่ได้ให้ลูกเป็นคนไปขอร้อง แต่ให้พ่อลูกไปต่างหาก เมืองซิ่วเจียนเล่าเรื่องของถังเสี่ยโหนให้ถังโยคังฟังแล้ว พอถังโยคังได้ยินว่าหน้าที่การงานของลูกสาวตัวเองกำลังมีปัญหา ถูกจี้เซียวฮานกดดันก็กระวนกระวายไม่แพ้กัน ให้พ่อไปขอร้องมันหรือ แล้วจะมีประโยชน์อะไร ถังโยโย่เกลียดที่พ่อส่งไปเรียนต่างประเทศเมื่อ5 ปีก่อนไม่ใช่หรือไง ถังเสี่ยหนรู้สึกว่าเอาความหวังไปแขวนไว้กับพ่อของตัวเองก็ไม่มีประโยชน์อะไร ไม่หรอก ถ้าพ่อของลูกไปขอร้องแล้วก็ จะต้องได้ผลแน่นอน เมืองซิ่วเจียนมั่นอกมั่นใจเป็นอย่างมาก แม่คะ สมองแม่กระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่า หรือว่าไม่สบาย ถังโยโย่แทบจะไม่เคยกลับมาที่บ้านหลังนี้ด้วยซ้ำ แล้วเรื่องอะไรที่มันจะต้องไว้หน้าพ่อด้วย ถังเสี่ยโหนยังคงไม่กล้าที่จะตั้งความหวังอะไรมากมาย ครั้งนี้เมืองซิ่วเจียนจึงจะเอ่ยความลับสุดยอดออกมา ถ้าถังโยโย่รู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นลูกสาวแท้ๆของตระกูลถัง มันจะไม่ตอบแทนบุญคุณตระกูลถังที่เลี้ยงดูมาตลอด20 กว่าปีหน่อยหรือ อะไรนะคะ ถังเสี่ยโหนได้ยินแล้วก็ตกใจ เธอถามอย่างไม่อยากจะเชื่อ แม่คะเมื่อกี้แม่พูดว่าถังโยโย่ไม่ใช่ลูกสาวของตระกูลถัง แม่แน่ใจหรือคะ แน่นอนอยู่แล้ว ที่ตอนนั้นพ่อของลูกคบกับแม่ก็เพราะว่าแม่ของถังโยโย่มีลูกไม่ได้ พวกเธอไปซื้อถังโยโย่มาจากที่อื่น แล้วป่าวประกาศต่อคนภายนอกว่าเป็นลูกในไส้ แต่แม่รู้ดีว่าถังโยโย่ไม่มีทางเป็นลูกในไส้ของตระกูลถังอย่างแน่นอน มันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นเด็กนอกคอกจากที่ไหน ตอนนี้การที่คนนอกอย่างมันกลับมาทำร้ายลูกแบบนี้ พ่อของลูกไม่มีวันยอมให้จบลงแบบนี้แน่ๆ เมืองซิ่วเจียนพูดอย่างมั่นอกมั่นใจ ทั้งเสี่ยโหนได้ยินแล้วก็มีความมั่นใจขึ้นมาทันตา แม่คะ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆ ให้พ่อไปบอกถังโยโย่ดีไม่ดีหนูจะยังมีทางรอด รีบให้พ่อไปคุยเถอะค่ะ ตอนนี้โฆษณาทุกตัวของหนูถูกระงับหมดแล้ว ให้ดาราแถวสองขึ้นมาแทนที่หนู แม่รู้ไหมว่าตอนนี้คนเขาเอาหนูไปนินทากันว่อนเน็ต จนหนูไม่กล้าจะเข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วด้วยซ้ำ และอีกอย่างช่วงนี้หนูก็อยากออกไปข้างนอกแล้วด้วย เมืองซิ่วเจียนมองใบหน้าถูกรังแกแสนน่าสงสารของลูกสาว แล้วก็รีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาโทรทันที โยคาง สถานการณ์ลูกสาวของคุณในตอนนี้ยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆแล้วนะคะ คุณรีบไปหาถังโยโย่เถอะ ทำยังไงก็ได้ให้จี้เซียวฮันเลิกทำร้ายลูกสาวเราสักที ไม่อย่างนั้นละก็ ให้เธอชดใช้ค่าเลี้ยงดูตลอด20กว่าปีนี้มา แม่ไม่ต้องให้มันชดใช้ด้วยเงินนะ ให้ช่วยพูดให้หนูก็พอ จี้เซียวฮานมีเงินทองมากมายจะตาย ถ้าให้ชดใช้เงินละก็ หนูเกรงว่าพวกเราเรียกร้องไปเท่าไหร่ จี้เซียวฮานก็ควักออกมาจ่ายได้หมด ทั้งเสี่ยโหนรีบพูดกับแม่ของตัวเองทันที เมืองซิ่วเจียนพูดทางโทรศัพท์ทันควัน โยคาง คุณจะต้องทำให้ถังโยโย่ช่วยเสี่ยโหนให้ได้นะ คุณต้องคิดว่าตอนที่บริษัทกำลังลำบาก เสี่ยโหนก็ควักเงินออกมาให้คุณได้ผ่านพ้นมันไปได้ ตอนนี้เธอลำบากแล้ว พวกเราเป็นพ่อแม่ยังไงก็ต้องช่วยให้เธอผ่านพ้นมันไปให้ได้ ถังโยคังย่อมเป็นกังวลกับสถานการณ์ของลูกสาวตัวเอง ได้ยินแล้วก็ยิ่งแย่ลงกว่าเดิมเขารีบกล่าวว่า คุณวางใจเถอะ เดี๋ยวผมจะโทรหาโยโย่ ยังไงเธอก็ต้องไว้หน้าผมบ้าง ถังโยคังมั่นใจเป็นอย่างมาก ราว5:30ถังโยโย่รับสายโทรศัพท์ของถังโยคังผู้เป็นพ่อ ครั้นเห็นเบอร์นี้ในใจของเธอก็มีความรู้สึกเสียใจแล่นผ่าน พ่อ เธอวางโทรศัพท์แนบหูก่อนจะพูดออกมาเบาๆ โยโย่ ตอนนี้ลูกว่างไหม พ่อมีเรื่องอยากจะพูดกับลูก น้ำเสียงที่ถังโยคังใช้พูดกับเธอนั้นเรียบเฉยอย่างนี้มาโดยตลอด ตั้งแต่เล็กจนโตก็เป็นแบบนี้ พ่อคะ พ่อมีธุระอะไรก็พูดมาตอนนี้เถอะค่ะ หนูยังทำงานอยู่ ถังโยโย่ออกไปหาเขาไม่ได้จริงๆ พ่ออยากให้ลูกไปโรงพยาบาลเป็นเพื่อนพ่อสักครั้ง ไปโรงพยาบาลหรือคะ พ่อคะ พ่อไม่สบายหรือคะ พอได้ยินคำว่าโรงพยาบาล ถังโยโย่ก็อึ้งไปเล็กน้อย คิดว่าพ่อของตัวเองไม่สบายจึงต้องไปโรงพยาบาล พ่อไม่เป็นอะไร แต่อยากจะให้ลูกไปโรงพยาบาลเป็นเพื่อนพ่อหน่อย การที่ถังโยคังไปโรงพยาบาลนั้น มีเป้าหมายอื่นอยู่ ถึงแม้ถังโยโย่จะไม่ได้คำตอบว่าทำไมพ่อของเธอต้องไปโรงพยาบาล แต่ว่าเธอก็ตัดสินใจที่จะไปเป็นเพื่อนเขา เธอกลับมาจากต่างประเทศครั้งนี้ ก็ไม่ได้โทรศัพท์หาพ่อเลยสักครั้ง ไม่ใช่ว่าเธอไม่อยากโทร แต่เพราะเธอไม่รู้ว่าหากได้เจอพ่อแล้ว ควรจะพูดอะไร แม้พวกเขาเป็นพ่อลูกทว่ากลับเหมือนคนแปลกหน้า หรือว่าพ่อเจ็บป่วยไม่สบาย ถังโยโย่ได้ยินแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงเขา ถังโยโย่ขอลางานกับแม่บุญธรรมก่อนจะออกจากบริษัทไปก่อนเวลา ครั้นเธอขับรถไปจนถึงใต้ตึกบริษัทพ่อเธอนั้น ก็เห็นเงาร่างของเขา กาลเวลาได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้บนใบหน้าของเขา ถึงแม้จะดูแลรักษาอย่างดี ทว่ายังคงดูแก่ลงไปบ้าง ถังโยคังเห็นถังโยโย่ขับรถเก๋งคันละ400,000 กว่าหยวนมาก็รู้สึกตกใจไม่น้อย เขาเดินตรงไปเปิดประตู ก่อนจะนั่งบนที่นั่งข้างคนขับ พ่อคะ อยากให้หนูพาพ่อไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ ถังโยโย่มองสีหน้าของเขาที่ไม่ใคร่